วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ฮัลโหลค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับผม
จากเซียนมหาชัยแม่นบ่ค่ะ
ครับผมติดตามครับผม
โอ้ โอ้อาจารย์เงียบไปตั้งหลายงวดน้องเบลติดต่อไปงวดนั่นบ่รับสายจักเทื่อ
เขาแต่เหตุงานบ่ค่อยว่างนะครับผม
โอ้จ้าจ้าเอาว่าเป็นหยังหลังหลังจากที่บ่ได้หลายงวดนี่เป็นจังไดบ้างค่ะที่ผ่านๆมา
แต่บ่มีเวลาที่เก่าแล้วครับ
บ่ได้คำนวณเลยบ่ค่ะช่วงนั้น
ครับ ก็บ่ค่อยมีเวลาคำนวณก็บ่ได้ที่คำนวณครับผม แต่เหตุงาน
อืม
แต่ช่วงนี้ก็ว่างก็เลยว่าแบบ มาลองคำนวณเบิ่งใหม่นะครับผม
โอ้แสดงว่าช่วงที่เว้นไปนั่นก็คือบ่ได้เฮ็ดเลยบ่ได้ทำเลขเลย
ก็ผม
งานยุ่งคักติจ้า
บ่ได้เฮ็ดก็บ่ค่อย ผมบ่ค่อยมีเวลาเพราะว่างานมันหลาย
จ้า เข้าใจอยู่จ้าเข้าใจอยู่
ก็ ครับแต่ว่ากระทรวงหนึ่งก็มีหายไปงวดนั้นก็ คนบุญก็หลายเนาะแต่ว่าจะให้เขาเราเข้าที่แต่เนาะวันบอกเข้าที่นะ
จ้า
คนบุญก็หลายหลายคือเขาได้ขี้เนาะ
แม่นอยู่เว้นไปกะบ่ได้เฮ็ดเลยตีก็เลยงวมื้อนี้ว่าว่างก็เลยลองคำนวณแล้วก็ลองโทรมาอีกครั้งหนึ่งแม่นบ่จ้าเนี่ย
ครับวันนี้คำนวณ สูตรใหม่ครับผม
อ๋อสูตรใหม่เปลี่ยนสูตรเลยบ่ค่ะบ่บ่แม่นสูตรที่ผ่านๆมาแม่นบ่
ครับ
อ๋อ
สูตรใหม่เพราะว่าสูตรใหม่ลองคำนวณดูมันเป็นสูตรระยะสั้นแต่ว่ามันเดินดีครับ
อืมลองคำนวณย้อนหลังเบิ่งบ่ค่ะสูตรนี้ลองเอาคำนวณย้อนหลังเบิ่งบ่มันมันเป็นจั่งใดจ้า
ที่เจอ แต่เป็นหลังมันเขาประมาณสามปีงวดนี่แหละครับเพราะว่ามันเขาเขาบ่ดงเขาประมาณสามสี่งวดหางวดมันก็
อืม
เห็นลูกไปอยู่ แต่ก็เลยเอาลงมา ยึดมาเบิ่งนะเพราะว่ามันหนาติเขาดีอยู่
จ้า อ่าผู้ใดก็คงสิจำได้อยู่เนาะค่ะเซียนมหาชัยเพิ่นก็แม่นอยู่แล้วก็ลงทางช่องน้องเบล สองงวดนี่ล่ะบัดนี้แล้วก็เว้นไป เว้นไปสองงวด
หลายงวด
<laughs> สองสามงวดอีกเนาะ แล้วก็งวดนี้วันที่สิบหกกันยากลับมาใหม่พร้อมสูตรใหม่นะคะอ่ะตอนนี้น้องเบลพร้อมแล้วค่ะ
ครับ หลักร้อยเด่นไปที่สามรองศูนย์ครับผม
อันนี้คือหลักร้อยเนาะ
จากหลักร้อยก่อนครับผม
เด่นสามรองศูนย์
ครับ ส่วนเด่นบนหลักสิบเด่นหนึ่งครับผมเด่นหนึ่งตัวเดียวเลยครับผม
สิบบน เด่นหนึ่ง
เด่นเด่นสี่รองหนึ่งครับผมเด่นสี่รองหนึ่งครับผม
อ๋อเด่นสี่รองหนึ่งนี่คือหลักสิบบนนะคะ
ครับผมหลักสิบบน
ค่ะ
ส่วนเลขล่างเด่นเก้าตัวเดียวครับผม
ล่างเด่นเก้า
จับคู่สามตัวครับผมสามตัวบน
สามตัวบน
สามสี่หนึ่งครับผม
สามสี่หนึ่ง
ศูนย์สี่หนึ่งครับผม
ศูนย์สี่หนึ่ง
จับคู่สองตัวหนึ่งเก้าครับผม
สองตัวหนึ่งเก้า
หนึ่งแปด
หนึ่งแปด
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
เลขล่างก็จับคู่ไปที่เก้าสองครับผม
ล่างเก้าสอง
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
จับคู่กันสามเจ็ดครับผม
กันสามเจ็ด
สามหางครับผม
บนสามหางล่างสามหางเนาะค่ะ
ครับผม
บนมีเด่นตัวใดเป็นพิเศษวะค่ะนี่จับคู่ บนล่าง
สามตัวบนสามตัวบนกับเด่นให้ที่ที่สามสี่หนึ่งครับผม
ค่ะ
ส่วนเด่นบนสองตัวกับมีหนึ่งแปดหางเดียวครับผม
ฟันหนึ่งแปดเม็ดเดียวนะคะสำหรับบน
หนึ่งแปด ส่วนล่างครับ ส่วนล่างวันนี้เด่นสุดๆแล้วก็เก้าเจ็ดครับผม
ล่างเด่นเก้าเจ็ดนะคะเน้นสุด
ครับเด่นสุดๆแล้วก็เก้าเจ็ด
ค่ะ ส่วนตัวของเซียนมหาชัยซื้อไว้ไปค่ะนี่ เลขที่ให้มานี่วันนี้
จำได้หลายใบแล้วครับผม
ตัวใดค่ะตัวใดเป็นพิเศษ
ตัวใดเป็นพิเศษช่วงนี้ เน้นล่าง เก้าเจ็ดครับผม
ได้จักใบแล้วค่ะที่ซื้อเก้าเจ็ดใบนี้
ครับก็หลายใบประมาณบ่เกินสิบใบครับผม
เออ แต่เก้าเจ็ด ตัวเดียวนี่ก็คือประมาณสิบใบเนาะค่ะแต่ว่าถ้ารวมทั้งหมดนี่จัดจัดไปจักใบแล้วค่ะลอตเตอรี่งวดนี้
หลายอยู่ครับหลายอยู่ครับ ทั้งบนทั้งล่างครับผม
จ้า
ทั้งบนทั้งล่าง
แต่เน้นสุดๆคือเก้าเจ็ดเนาะเน้นล่างเนาะ
ออกบนล่างแต่บนก็ มันนี่ก็บนนี่ก็หนึ่งเด่นสุดๆที่กันกับหนึ่งแปดครับเพราะว่า ตามสูตรตามสูตรก็คือว่าหนึ่งแปดก็คือบนสุดกับหนึ่งกับแปดนี่ก็ตัดปูใส่สองหนึ่งแปดนี่ครับ
จ้า
แต่สามตัวก็ยกเห็นด้วย
จ้า
สามสี่หนึ่ง
อืม
ตัวที่เลยถึงเพราะว่างวดนี้งวดนี้เลขลายที่ก็ดังนะเลขงวดคือคำนวณไป
แต่ว่าสามสี่หนึ่งกับศูนย์สี่หนึ่งบ่เข้ากับเลขสองตัวบนเลยเนาะจ้าบ่บ่จับให้เลย
แต่
สี่หนึ่งบ่ได้จับให้เลย
เพราะว่ามัน มันเด่นคนละสูตรนะครับมันมีสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่นะครับผม
อ๋อ คือเอามาผสมปนกันในนี่เลยแม่นบ่คะนี่
ตัดกันสูตรหนึ่งมาเดินสูตรสองที่เดินกับสูตรสองมาเดินกับสูตรสามกับสูตรสี่สูตรสามลงไปนะครับ
อืม เอฟซีเพิ่น
ที่เป็นสูตรใหม่ครับผม
เอฟ ซี เพิ่นสิบ่เข้าใจแน่เลยให้สามตัวบนสามสี่หนึ่งกับศูนย์สี่หนึ่งแต่ว่าบนให้หนึ่งเก้าหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดต้องมีคอมเมนต์มาถามแน่นอนค่ะ เอฟ ซี ต้องงง
อันนี้เป็นสูตรใหม่มันสีเดินก็ตรงกันนะครับผม
อื ม
คือว่าสูตรใหม่มันสีก็ตรงกันคือเก่า
ค่ะ
ก็สูตรแต่สูตรเก่ามันสีเดินตรงกันมันบุกเขานะครับกัน สูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่ พวกเขาต้องมีสูตรใดสูตรหนึ่งนะครับที่มันเขานะครับ
จ้า
เพราะว่าเพราะว่าเป็นสูตรใหม่ที่คำนวณออกมาก็คือเก่า แต่มันเป็นสูตรระยะสั้นแต่ว่ามันเดินดีครับผมสูตรมันมันเป็นสูตรระยะสั้นแต่ว่ามันเดินดี
ฮะ ค่ะ สรุปแล้วก็คือของเซียนมหาชัยงวดนี้นะคะ สิบหก กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลักร้อยนะคะ เด่นสามรองศูนย์ หลักหลักสิบบนนะคะ เด่นสี่รองหนึ่ง เด่นล่างนะคะเก้านะคะ ล่างฟันเม็ดเดียวคือเก้าสำหรับวิ่งนะคะ ส่วนสามตัวบนนะคะ มีสามสี่หนึ่งกับศูนย์สี่หนึ่งตัวเน้นสุดๆคือสามสี่หนึ่ง สองตัวบนมีหนึ่งเก้าหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดเน้นสุดๆคือหนึ่งแปด
ครับผม
ส่วนล่างนะคะมีเก้าสองเก้าเจ็ดตัวกันคือสามเจ็ดตัวเน้นสุดๆคือเก้าเจ็ดถูกต้องบ่จ้า
จะถูกต้องครับผม
ค่ะอ่ะตอนนี้กระท้ายคลิปแล้วให้เซียนมหาชัยฝากถึง เอฟ ซี ที่เพิ่นกำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะจ้า
ครับก็ขอให้ ขอให้ เอฟ ซีวันนี้เรามีโชคมีลาภทุกคนนะครับให้ได้ฟังฟังทุกคนครับผม
จ้างวดนี้มันใจยาทิมสามทีหนึ่งที่จะอาจจะสามตัวแตกบ่
กับสูตรในบนแน่นอนนะครับเพราะว่าสูตรในมันมาเลยนะครับมัน
จ้า
มันเข่าคนตัวมันก็เข่าดีครับผม
ค่ะ ได้แล้วขอบคุณเซียนมหาชัยหลายๆเด้อจ้า
ครับผม
จ้าขอให้งวดนี้เฮงๆปังๆแตกบนล่างนะคะ
ครับผมสวัสดีครับผม
จ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ